ฮวังชานซอง นักแสดงและศิลปินวง ทู พี เอ็ม ได้เขียนจดหมายด้วยลายมือของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา โดยประกาศว่าเขากำลังจะแต่งงานในปี สองพันยี่สิบสอง โดยแฟนสาวของเขาได้ตั้งครรภ์แล้ว และเขาก็บอกว่าแฟนสาวของเขาที่กำลังจะสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันนั้นไม่ได้ทำงานแบบเดียวกับเขา ดังนั้นเขาก็อยากขอความเข้าใจจากทุกคนที่จะไม่เปิดเผยเธอ นอกจากเรื่องการแต่งงานแล้วในจดหมายก็ยังแจ้งข่าวว่าเขาตกลงที่จะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนั่นก็คือ JYP Entertainment ที่อยู่ร่วมกันมา สิบห้า ปี โดยสัญญากำลังจะหมดลงในเดือนมกราคมปีหน้า ขอแสดงความยินดีกับฮวังชานซอง นักแสดงและน้องเล็กของวง ทู พี เอ็ม ในการสร้างครอบครัวใหม่ด้วยนะคะ และขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องต่อๆไป สวัสดีค่ะ